ราคาโปรโมชั่นครับ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะครับผมจาก 6 ปลายเหลือเพียงแค่ 6 แสนต้นๆครับเจริจะต้องการครับ วันนี้นะครับมีรถ SUV มานำเสนอ 1 คันนะครับนั่นก็คือ Honda CRV นั่นเองนะครับเป็นตัว Generation ที่ 5 นะครับเครื่องยนต์ที่ได้ไปเบนซิน 2.4 ลิตรนะครับก่อนดูคลิปเต็มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่า CRV Gen 5 นะครับผมเป็นอีกหนึ่งโฉมนะครับที่มีความสวยงามเมื่อเทียบกับตัว Gen 4 ก่อนจะเป็นโฉมนี้ใช่ไหมดีไซน์เนี่ยเปลี่ยนกันเปลี่ยนแบบสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นตัว E นะครับจะได้เป็นตัว 7 ที่นั่งจากโรงงานเลยนะครับระบบความปลอดภัยคือครบนะครับผมเพราะว่าไอตัวของ CRV โฉมนี้นะเมื่อตอนเปิดตัวมาเนี่ยเขาได้เป็นรางวัล Best SUV นะครับเรื่องความแข็งแรงทนทานของ body นะครับปกป้องนะครับผมครอบครัวของคุณได้แน่นอนนะครับอ่ะมาชมกันเลยผู้ชมครับ สีที่ผู้ชมจะได้ไปนะครับเขาจะเป็นสีเทาดำนะครับผมแล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมให้ในส่วนของชุดแต่งรอบคันนะครับรวมไปถึงบันไดข้างเดิมๆจะไม่มีนะครับนี่อัปเกรดมาให้แล้วด้วยนะครับและทางด้านหน้าผมชอบมากครับเขาจะได้ไประบบไฟนะครับ full เลยนะครับเป็น full LED เลยนะครับไฟหลักไฟเลี้ยวไฟ daytime นะครับผมเป็น LED หมดแล้วนะครับรวมไปถึงไฟ fog lamp นะครับเป็น LED ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ที่ผมติดเพิ่มเติมมาสวยงามนะครับกันจางด้านหน้านะครับผมเป็นโลโก้ H Mark ตัดกับสีดำ Black High Gloss แบบนี้สวยงามนะครับอ่ะขยับไปทางด้านข้างครับจะได้เป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับผมสี two-tone นะครับปรับด้วยหน้าเงา ไม่มีร่องรอย เบียดฟุตบาทนะครับช่วงล่างเดิม สีบางรอบคันนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมุมมาให้นี่เห็นไหมไฟเลี้ยวมุมมีมาให้นะมือเปิด smart keyless ทั้งสองฝั่งนะครับอ่ะดูโครงสร้างนะฮะโครงสร้างนี่เม็ดอาร์คได้ครับต่างๆอยู่ครบคันแบบนี้นะฮะรวมไปถึงรถ Honda ครับทางด้านข้างตรงนี้เนาะเขาได้มีส่วนของเพจให้นะครับหมุดไม่มีขยับนะครับไม่มีสีเปื้อนแลบนะครับเพจเดิมโรงงานแบบนี้อยู่ครบนะครับน็อตเสาบีไม่มีขยับนะฮะรวมไปถึงประตูด้านหน้าด้วยนะครับไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างต่างๆแท้เดิมนะครับเรารถทุกคันนะครับของทาง Regent Home Car ครับเรามีรับประกันให้นะครับผมว่าทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมต่อหรือว่ากรอใหม่ใดๆทั้งสิ้นครับหากตรวจพบเจอนะครับยินดีรับซื้อคืนเต็ม 100% ครับอ่ะดูเบาะแถว2กัน ดึงมาดูตรงโครงสร้าง ตรงนี้สำคัญมากนะนี่ mark นะครับผมต่างๆอยู่ครบนะ สวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับ body สวยมากคันนี้เนาะแล้วถ้าเกิดใครนะครับเคยมีประสบการณ์ในการนั่ง CRV หรือเคยขับขี่ CRV ก็จะทราบดีนะครับว่าในส่วนของสมรรถนะโอเค handling โอเค แล้วช่วงล่างเนี่ยคือแบบว่าไม่อยากจะพูดเลยผู้ชมครับช่วงล่างมันนุ่มสบายเหมือนนั่งรถเก๋งเลยนะเอาจริงนะครับอ่ะล้อด้านหลังนะครับ ไม่มีเบียดนะครับ ดอกยางปีใหม่เหลือๆใช้งานได้ยาวๆนะครับอ่ะทางด้านท้ายคุณผู้ชมครับ ด้านท้ายนะครับเป็นระบบไฟ LED หมดแล้ว ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรก LED นะฮะที่บันไดหลังมีมาให้เสาอากาศเป็นแบบ shark fin สปอยเลอร์ด้านบนมีให้รวมไปถึง bumper ด้านล่างครับ อัปเกรดมาให้แล้วกล้องส่องถอยมีให้ แล้วอันนี้นะครับเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แบบนี้เลยนะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะ ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตใดๆทั้งสิ้นครับ โอ้โห โช้คซับแรงเดิมๆเลย นะครับ และเป็นตัว7ที่นั่งแท้ๆครับ ไม่ใช่งานเบาะพับเก็บได้ หรือจะใช้งานก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ สวยงามเรื่องครับสวยงามเลย นะฮะ มันเป็นรถที่อเนกประสงค์อะ CRV นะครับ โดยสาร 5 ท่านหรือ 7 ท่านก็คือไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างส่วนต่อไปกันครับ ทางด้านขวามือ นะฮะ ล้อนะครับผมสวยไม่มีเบียดนะ สภาพพร้อมใช้นะครับ รวมไปถึงโครงสร้างฝาท้ายเอ๊ะห้องแถว 2 ครับ ดึงมานะครับ นี่สวยๆเลย นะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความแข็งแรงในส่วนของบันไดข้างด้วยนะครับ เพราะว่าเดิมๆของ CRV อ่ะมันจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับ อันนี้ผมเหยียบให้ดูนะ นี่เป็นไง แข็งแรงนะครับ เพราะว่าด้วยอันเนี้ย CRV ด้วยพื้นฐานน่ะ body เขา ground clearance มันไม่ได้สูงมากก็จริง แต่ถ้าเกิดผู้สูงอายุเด็กหรือคนที่ส่วนสูงไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะขึ้นลงลำบาก อันนี้คือช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่ะดูโครงสร้างกันต่อครับ โครงสร้างนะครับเดิมๆเลย สภาพพร้อมใช้นะครับ รวมไปถึงสติกเกอร์ด้านข้างครับคุณผู้ชม มีมาให้ครบๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีขยับ ทั้งปัดเสาบีรวมไปถึงประตูด้านหน้าไม่ขยับด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องดูในส่วนของขุมพลังกันหน่อย นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรครับ รหัสของเครื่องยนต์นะครับผม K24W นะครับ อึ๊บสมรรถนะเอาอยู่อยู่แล้วคุณผู้ชมครับ กับเครื่องยนต์บล็อกนี้เนาะนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ อึ๊บ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ ดูห้องเครื่องกันเนาะห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ นะครับ อันนี้เราเพิ่งดับเครื่องไปประมาณสัก 5 นาทีได้นะครับ เบื้องต้นไม่มีในส่วนของเขม่าใดๆทั้งสิ้นเนาะโครงสร้างเดิมนะครับสีเดิม สีบางเดิมรอบคันนะครับ ฝาโปรไม่เคยขยับ กิ๊บล็อกไฟหน้าเดิมครับ นี่เห็นไหมคานหน้าผู้ชมครับดูคานหน้าดิสวยมากน็อตไม่มีขยับเลยน็อตต่างๆสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ดูโครงสร้างโครงสร้างสวยมากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็นะเครื่องยนต์ในนี้เป็นเครื่องยนต์2 2004เบนซินล้วนครับ เมื่อพูดถึงอัตราสิ้นเปลือง อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าถ้าเกิดเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราขับขี่ในเมืองนะครับอยู่ที่ประมาณ9ถึง10 โลลิตรครับ แต่ถ้าเกิดเราโดยสารออกต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่ประมาณ 13-15 โลลิตรมีให้เห็นนะครับต้องเรียนแจ้งเลยว่าค่อนข้างจะกินน้ำมันนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากประหยัดเพิ่มเติมนะ สามารถกดปุ่ม Econ ได้เพราะมีโหมด Econ ประหยัดพลังงานให้อยู่นะครับฉนวน กันความร้อนเดิมมีให้นะครับ สวยงาม แล้วรถของ Honda ทุกคันนะครับ ต้องมีนี้นะ บาร์โค้ดของตัวรถนะครับมีมาให้อยู่นะจ๊ะ สวยงามคุณผู้ชมครับใครกำลังตามหารถ SUV สักคันหนึ่งครับเอาไปใช้งานในครอบครัวนะครับผมฝากในส่วนของ CRV นี้ไปพิจารณาด้วยครับตอนนี้ก็เข้ามานั่งในตัว CRV แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่ม Push Start โอเคนะครับชึ่งเดียวติด ระบบปรับอากาศนะครับปกติทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดู interior ด้านในกันครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะมาเริ่มจากนะครับผมที่ส่วนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะเบาะครับ ดีไซน์ผมดู โอ้โหเป็นเบาะหนังนะสุดพรีเมียมเลยนะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับซึ่งจะมีปรับไฟฟ้ามาให้ฝั่งคนขับนะครับนี่ปรับไฟฟ้าได้ปกติทุกอย่างนะครับผมรวมไปถึง พวงมาลัยครับเป็นดีไซน์3ก้านนะครับผมวัสดุพวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังเลยนะครับผมดีไซน์3ก้าน ออปชั่นครบนะครับซึ่งผมชอบพวงมาลัย CRV มากเลยนะและส่วนต่อไปที่ชอบเป็นพิเศษเลยก็คือหน้าปัดเรือนไมล์ครับมันจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบ TFT ครับแบบ Full Digital เลยนะครับ TFT แบบนี้นะครับผมคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ประมาณ 140,000 กิโลนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งรอบเครื่องยนต์ให้ฟังนิดหนึ่งด้วยเพราะว่าเห็นไหมมันจะเป็นดิจิตอลครับเมื่อเราเร่งใช่ไหมรอบเครื่องยนต์ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นะครับ เครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยครับผมเดินติดเท้านะครับไม่มีตรงไหนสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะสวยงามนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยครับผมก็คือในส่วนของ Entertainment ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นจอจากโรงงานมาให้แต่ยังไม่เป็นทัชสกรีนอันนี้แจ้งไว้เลยนะครับแต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอันนี้คือผมเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะนี่เชื่อมต่อผ่านมือถือแล้วนะเดี๋ยวเรามา test เสียงกันครับ ประมาณนี้ครับเครื่องเสียงก็คือกระหึ่มนะเบื้องต้นเครื่องเสียงกระหึ่มมากนะครับผมเบสรอบคันเลยแน่นๆเลยนะครับแล้วก็กล้องส่องถอยครับเขามีให้ กล้องส่องถอยมีให้ครับ ชัดเจนนะขนาดเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ถ้าคุณผู้ชมนะผมอัปเกรดเพิ่มเติมเป็นจอ Android ให้เนี่ยบอกมาเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับระบบปรับอากาศครับเป็นแบบออโต้นะครับแต่ยังไม่เป็น dual zone นะ ออโต้ยังไม่ dual zone นะครับแรงลมผมเร่งให้ฟังทีหนึ่ง แรงลมช่ำๆเลยนะครับ ระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับจึงทำให้การเข้าแต่ละเกียร์เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดมากยิ่งขึ้นครับปุ่ม Econ ที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับเมื่อเราอยากประหยัดพลังงานเนาะกดปุ่ม Econ 1ทีครับจะมีไอคอนรูปในส่วนของ Econ On มาให้แบบนี้นะครับนี่ผมกดให้ดูนะอ่ะปิดโหมด Econ ครับจะขึ้นว่า Econ Off นะครับเปิดโหมด Econ ครับจะขึ้นว่า Econ On ใช้งานง่ายๆครับ ส่วนต่อไปครับเบรกมือไฟฟ้า มีมาให้ทางด้านขวามือนะครับผมเหยียบเบรกกดลงไปปลดล็อกเบรกมือครับใช้งานครับกดดึงขึ้น แบบนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงโฮเบรกครับมีมาให้เหมือนกันเนาะกรณี ติดไฟแดงเนี่ยใช้งานได้อะไรที่ดีมากนะครับเราจะต้องไม่ต้อง เมื่อยล้าเนี่ยเวลาเราต้องติดไฟแดงใช่ไหมเอาเท้านึงเหยียบเบรกไว้เวลาจะออกรถก็กดเหยียบคันเร่งซึ่งมันอาจทำให้ปวดขาได้นะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับผมก็คือในส่วนของ บริเวณตรงคอนโซลกลางตรงนี้ครับ เขามี power outlet มาให้ 1ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ power outlet มีมาให้ 1ตำแหน่งรวมไปถึง cup holder 2ตำแหน่งแบบนี้ ซึ่งที่เก็บของกระจุกกระจิกอะเยอะมากนะครับ อย่างตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมวางมือถือได้นะครับ แต่ยังไม่เป็น power แต่ไม่เป็น wireless charger นะครับ แล้วยังสามารถเปิดไปอีกความลึกเพิ่มดู ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ ใส่ของกระจุกกระจิกได้อีกนะครับ รวมไปถึง ตรงกลางครับ มีอีกความลึกนี่ รวมดูแขนผมเท่านี้เลย ความลึกนะ โอเคมากนะครับอ่ะส่วนต่อไปครับก็คือบริเวณคอนโซลกลางนะครับ วัสดุเป็น soft touch ครับ เป็นหนังสวยๆเลยนะครับอุ้ยครบมากคันนี้นะฮะเหมาะแก่การเป็นรถของเราในครอบครัวนะครับกระจกตัดแสง manual นะครับม่านบังแดด ซ้ายขวามีกระจกมาให้นะครับ แต่ไม่มีไฟมาให้นะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเนาะ ที่เก็บแว่นตามีมาให้นะครับ ผมไฟ ในห้องโดยสารครับเป็น LED แสงสีขาว โอเคนะครับ กระจกออโต้4บานมีให้ครบใน CRV คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองนั่งแถว 2 แถว 3 ดูกันครับว่านั่งได้จริงไหมนะครับอ่ะเพื่อนครับ เราลองมานั่งแถว 2 กันดูครับเจ้า CRV กันนะครับ ปึ๊บ โอเคอุ้ยกว้างจัง นะครับ อันนี้คุณผู้ชมครับเบาะแถว 2 คือกว้างมากนะครับ ผมสูง 175 นะ เหยียดขาได้สุดเลยนะครับ headroom กำปั้นครึ่งนะครับ แล้วก็ แอร์หลังมีมาให้นะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนเนาะรวมไปถึงมี power นี้ที่เสียบชาร์จแบตให้นะ เป็นพอร์ต USB นะครับ2ตำแหน่ง วัสดุเบาะเป็นหนังรอบคัน นะครับ ซึ่งเขาสามารถปรับในส่วนของนะครับสไลด์เดินหน้าได้แบบนี้ ถอยหลังได้นะครับ รวมไปถึงปรับพนักพิงเนาะ อันนี้ผมปรับเอนไว้นะ ปรับตั้งขึ้นมาแบบนี้ หรือปรับเอนนอนแบบนี้ก็ทำได้ครับ นี่แบบนี้เลย ในทางไกลสบายแน่นอนนะครับ ทางด้านบนมีไฟส่องมาให้นะ แยกซ้ายขวานะครับ ผมเป็นแสง LED สีขาวนะครับ ซึ่งมองในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสว่างนะ แต่เปิดใช้งานจริงตอนกลางคืนอ่ะ สว่างมากนะครับ ไฟแบบนี้เนาะ ลองจินตนาการนั่งตรงกลาง โดยสาร 5 ท่าน โดยที่ไม่นั่งข้างหลัง ถามว่านั่งได้ไหม ลองดูก่อนสิ นั่งได้ไหมครับแต่ต้องปรับหมอนขึ้นมาก่อนนะ นั่งได้อยู่ครับ ความกว้างขวางโอเคเลย มีในส่วนของ ISOFIX มาให้ติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองนะครับผมนั่งแถว 3 ให้ดูนะครับ ต้องปรับเบาะขึ้นมาเล็กน้อยนะ ไม่งั้นเนี่ยแถว 3 จะนั่งลำบากนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลย วิธีการขึ้นไม่ยากไม่ยากนะครับ สังเกตตรงเบาะเนาะจะมีสลักมาให้นะครับ ยกขึ้นพับลงมาแบบนี้ นะครับ เสร็จปุ๊บจะมีสลักอยู่ทางด้านล่างคุณผู้ชมครับ สังเกตบริเวณสลักนะครับ จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ดึงเป็นเส้นตรงขึ้นมาตรงๆเลยนะครับ แบบนี้ นี่ถ้าเกิดเราดึงเฉียงๆมันจะไม่ขึ้นนะ อันนี้ต้องแจ้งเลยนะครับ ลองขึ้นไปนั่งดูซิ แถว 3 นะครับ ผมกับผมนะ ที่สูง 175 นะครับ อึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ถามว่านั่งได้ไหมต้องปรับหมอนก่อนคุณผู้ชม อ่ะปรับหมอนรองคอปุ๊บ ปรับพนักพิงเอนลงหนึ่งตำแหน่ง ไปได้คุณผู้ชม ไปได้ไปได้ นะครับถามว่าอึดอัดไหม ไม่อึดอัดแต่เข่าติด นะครับ เข่าติดนะ ผมเป็นคนสูงนะครับ เข่าติดนะ แต่ก็ไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถมานั่งแบบแบะแบะแบบนี้บ้างนะ ถ้าเกิดเดินทางไกลท่านี้อาจจะเมื่อยนะครับ แต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่สูงน้อยกว่าผมนิดนึงนะสัก160 150หรือเด็กๆนะครับ สบายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย แอร์เย็นฉ่ำรอบคันเลยนะ นะฮะอุ้ยโอเคคุณผู้ชมครับ เหมาะกับการเป็นรถในครอบครัวนะครับ เพราะว่าด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ครับ 2.4 ลิตรเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ช่วงล่างนิ่ม ผมมองว่า CRV เนี่ยคือคำตอบนะครับงั้นเขามี รายการผลิตมาอย่างยาวนานนะที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้มีถึง 6 โฉมแล้วนะ ซึ่งนี่คือโฉมที่ 5 ครับ เป็นอีกหนึ่งโฉมที่ยอดฮิตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรานะครับไปสรุปราคากัน rate ผ่อนครับ แล้วก็ราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะครับ และความคุ้มค่านี้นะครับถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้แล้วเรารับไปเลยส่วนลดพิเศษครับ ราคาหน้าป้ายเนี่ยครับอยู่เพียง 699 นะครับ แต่คุณเห็นคลิปนี้แล้วครับ เอาไปเลย 629,000 บาทครับ กับ rate ผ่อนต่อเดือนนะครับอยู่เพียงแค่ 11,000 บาทเท่านั้น หากคุณสนใจนะครับผมสามารถติดต่อเราด้านล่างได้เลยครับ add LINE ไปที่ YT Regen นะครับ หรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ 0894588661 นะครับ ผมเจจาก Regent Home Car นะครับและทีมงาน Regent Home Car ทุกท่าน พร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับผมหากชอบนะครับผมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วย ไว้เจอคลิปถัดไปครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ